ยกสองมือเลยฮะ คืออะไรครับคืออะไร เจลล้างมืออ้าวสาธุครับโอ้อ้าวเจลล้างมืออ้าว ตาจับเลยจับตูดจับตูดนะ ฮะ เจลล้างมือนะครับ เป็นสเปรย์เจลอ๋อดีเลยนะฮะโอ้โหอ้าว เดี๋ยว มัดเลยตามัดเลยมัดถวายเนนอันหนึ่งแล้วที่เหลือใส่หน้ารถคันเหลืองไว้ก่อน สาธุนะฮะโอ้ น่า แม่นี่หน้าคุ้นๆนะฮะ <laughs> ทราบแล้วครับกำลังจะบอกเลยท่านนายอำเภอเมื่อเช้าก็ไปรออยู่ข้างหน้าโอ้ใช่ฮะน่าเยี่ยมจริงฮะนายอำเภอครับ แม่นี่ฮะต้องบอกว่าท่านนายอำเภอก็นำสเปรย์นะฮะเจล มาถวายนะฮะ แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะแหม่ต้องบอกว่าในอำเภอภูเรือนี่ท่านใจบุญจริงๆนะ เมื่อวานก็ไปนะฮะทำวัดเย็นนะครับเมื่อเช้าก็ไปตักบาตรนะครับตอนนี้ก็มานั่งรอนะครับถวายสิ่งของหน้าอำเภออีกต่างหากแหม่เป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆนะฮะ แล้วก็หาไม่มีไม่กี่คนนะประเทศไทยเนี่ยในอำเภอจะเป็นผู้หญิงอ่ะ โอ้สุดยอดจริงๆเอายกสองมือเลยครับยกประเคนเลยครับ ยกประเคนสองมือเลย หลวงปู่บอกให้แกะให้หน่อยแม่เฮียนี่โชคดีจริงๆนะฮะ แกะถวายเลยครับ แกะให้พร้อมใช้ครับเฮียให้พร้อมใช้เปิดฝาได้ยังอ้าวนั่นแหละ
ถ้าเสร็จแล้วไม่ต้องรอค่ะเอาน้ำวาง
โอ้นี่ฮะ
นะคะ รถมาเก็บนะคะ
เก็บฝาไว้ด้วยครับเฮีย
เอาน้ำวางไว้กลับบ้านได้เลยค่ะเอาน้ำวางไว้แล้วกลับบ้านได้เลยนะคะ ถ้ารอแล้วเดี๋ยวรถจะติดคนจะติดนะคะถ้าเสร็จแล้วลุกขึ้นเลยนะคะนั่งรอนานแล้วอากาศมันร้อน
โอ้นะฮะสาธุครับ
เก็บผ้าพับผ้าให้เรียบร้อยเลยค่ะถ้าหลวงตาเก็บแล้วนะคะพับผ้าเรียบร้อยกลับบ้านได้พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านเลยค่ะเอากลับไป
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะครับ เดี๋ยวใกล้แล้วครับเนี่ย
ตรงป่ากระติน ตรงป่าตะขบเหรอ
ยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูน่าจะใช่ นะครับ ถ้าพี่ต้องไปดักหน้าต้องวิ่งไปดักหน้าไม่ อ๋อไม่ท่านไม่เคาะให้รถลงมา แม่ก็สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะ
ถวายยกขึ้นค่ะ
และนี่ก็อยู่กันบริเวณด้านหน้าอำเภอนะฮะเป็นอำเภอภูเรือนะครับ ภาพบรรยากาศนี่จะบอกว่าพี่น้องประชาชนนะฮะมา นั่งนะฮะต่อแถวกันโอ้โหตลอดเส้นทางจริงๆนะฮะท่านผู้ชม และนี่ข้างหน้านะครับคนเนี่ยนั่งรอกันตลอดเส้นทางเลยนะฮะ เราอยู่กันบริเวณด้านหน้าอำเภอภูเรือนะฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับ
ถ้าเสร็จแล้วหลวงตาเสร็จแล้วพับผ้าเลยนะคะพับผ้าเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ลุกกลับบ้านได้นะมาวางไว้นะน้ำมาวางไว้นะคะน้องๆไป นะคะ ถ้าเสร็จแล้วลุกเลยค่ะอากาศมันร้อนลงนะคะนั่งรอนานแล้วนะ
และนี่ก็อยู่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจอำเภอภูเรือนะฮะ หรือว่าสภ.ภูเรือ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะมานั่งรอกันนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าของสภ.ภูเรือ มาต้องบอกว่านะฮะ โอ้โหนี่ฮะ
ถ้าเสร็จแล้ว
สาธุนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ นี่เราอยู่นะท่านเดินผ่านทางเข้าสภ.ภูเรือแล้วนะ ยกน้ำสองมือเลยครับยกน้ำยกน้ำยกน้ำเลย ครับนั่นแหละครับสาธุ ยกสองมือเลยครับ
เราจะรบกวนไปน้ำมงคลที่บ้านค่ะ
ไม่ <laughs> โอ้ หลวงตาถามว่าท้องไหม <laughs> เด็กผู้หญิงเมื่อกี้บอกว่าไม่ค่ะหนูอ้วนค่ะโอ้ขำใหญ่นะฮะหลวงตาก็นึกว่าท้องถ้าท้องก็จะให้น้ำผึ้งให้ขนมนมเนยไปกินนะฮะ แหม ขำกันเลยนะฮะ ยกสองมือเลยครับยกสองมือแม่ถ้ายกไม่ไหวจับสองมือเลยแม่สองมือ นั่นแหละนั่นแหละแม่ ยกไม่ไหวสองมือ
แต่ว่าถ้าเขายกได้ก็ไม่ต้อง วางนะครับยกขึ้นสูงๆอย่าก้มครับ
อย่าถอยข้างมาหน่อยพี่ข้างหน่อยอย่าขวางท่านอย่าขวางท่าน ข้างๆได้ถ่ายข้างๆได้ นะฮะ ยืนขวางท่าน หลายคนนะครับก็มายืนถ่ายรูปขวางทางเดินท่าน แหมก็ต้องบอกว่าเดินข้างๆก็ได้ผมยังยืนข้างๆเลยนะฮะข้างมาทางซ้ายหรือขวาได้นะฮะ
ตาจำได้ไหมครับตาเคยมาพักครับ ผมที่ใส่บาตรตา
โอ้
หลวงตาก็ไปฉันข้าวให้ผม ตรงนั้นฮะ
โอ้เมื่อปี62นะ
ใช่ใช่
โอ้ปี62หลวงตาบุญชื่นเคยมาพักนี่
ท่านไปฉันข้าวตรงนั้นน่ะตรงใต้ต้นสัก
โอ้นะครับ
ผมได้ใส่บาตรท่านฉันซาลาเปาให้ผม
โอ้ อนุโมทนาบุญด้วยนะโอ้ โอ้ฮะเหลือเชื่อนะครับ
ก็ไปไหนบอกกองมานะ
โอ้ เมื่อปี 2500 นะฮะ62หลวงตาท่านเดินธุดงค์มานะฮะแล้วก็นะครับ พี่ตำรวจคนนี้เนี่ยแหมเคย มาอุปถากท่านนะฮะโอ้โหสุดยอดฮะเดี๋ยวถามสัมภาษณ์หน่อยปีไหนนะที่ท่านมา
ปี62ครับ
ปี 2562ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วท่าน
ประมาณต้นปี
ประมาณต้นปีแล้วตอนนั้นเนี่ยเดือนไหนจำได้ไหมฮะ
ใช่ครับ ผมจำไม่ได้ว่าช่วงรู้สึกจะเป็นหน้าหนาวๆนะฮะน่าจะประมาณ
โอ้เดี๋ยวเข้าริมถนนดีกว่าเข้าริมนี้ดีกว่าเดี๋ยวถามกันหน่อยโอ้ต้องถามกันยาวเลยนะฮะถามกันยาวเลยฮะ
เพราะว่า ผมเห็นท่านเดินมาองค์เดียว
โอ้เดี๋ยว จำนะ
ผมเห็นท่านเดินมาคนเดียวนะ
เดี๋ยวถามก่อนเมื่อปีไหนฮะ
ปี2562ต้น
2562 ประมาณต้นปีหลวงตาบุญชื่นท่านเดินธุดงค์มา
ปีฮะ ครับ
แล้วยังไงต่อฮะ
ผมก็ถามท่านหลวงตามาจากไหนหลวงตาว่ามาทางเชียงหมอกเชียงรายจะไป จะกลับบ้านที่นครพนมเดินธุดงค์ไปใช่
จะกลับนครพนมนะฮะ
ว่าท่านไม่ ขึ้นรถไม่อะไรเลยปัจจัยอะไรก็ไม่รับ
ครับ แล้วท่านมาพักอาศัยตอนไหนฮะ
ผมใส่บาตรช่วงเช้าท่านเดินมาเนี้ย ผมซาลาเปาใส่บาตรทีนี้พอผมใส่บาตรเสร็จท่านก็เลยเดินขึ้นมาฉัน ข้าวให้ตรงเนี้ย ตรงในโรงพักในรั้วโรงพัก
อ๋อ ในรั้วโรงพักเลย
พอฉันเสร็จท่านก็ให้พรท่านก็เดินลงไปแล้วก็เดินธุดงค์ต่อ
เดินธุดงค์ต่อมาองค์เดียวใช่ไหมฮะ
มาองค์เดียว
ไม่มีลูกศิษย์เหมือนกันนะ
ไม่มีฮะไม่มี
อ๋อผิดกับปีนี้
ตอนนั้น ผิดกับปีนี้มากเลย
ปีนี้เนี่ยคนมาเดินตามจริงๆท่านเดินออกจากวัดองค์เดียวนะ ท่านเดินออกจากวัดองค์เดียวตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยรู้ก็เลยมาเดินตามท่านแล้วก็มีคนเดินตามกันต่อเนื่องเลยนี่ฮะความศรัทธาฮะล้วนๆเลย
ปีนี้ ดังมากปีนั้นท่านมาคนเดียวผมเห็นคนเดียวผมก็เลยใส่บาตรท่านแต่เช้าท่านก็เดินมาสันข้าวให้โอ้ดี
โอ้นะฮะเหลือเชื่อจริงฮะ ตอนนั้นยศอะไรครับท่าน
ก็ร้อยเอกยัง
ตอนนั้น
ร้อยตำรวจเอกเหมือนเดิมฮะ
ร้อยตำรวจเอกนะเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ยังไม่ได้เป็นสารวัตรครับ
ตอนนี้ก็ยังเป็นร้อยตำรวจเอกนะครับอ้าวขอให้เป็นสารวัตรไวๆครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาก็เป็นเจ้าที่ตำรวจนะสภ.ภูเรือนะครับร้อยตำรวจเอกมานิตพิมพดับพิมพลับนะฮะพิมพลับมาร้อยตำรวจเอกมานิตพิมพลับนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะบรรยากาศข้างหน้าอีกนะครับ โอ้โหนี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อนะฮะท่านผู้ชมฮะ มาร้อยตำรวจเอกเนี่ยมานิตเนี่ยก็มานั่งรอแล้วก็นำกล้วยหอม ก็ไปกลับนครพนมฮะเดี๋ยวเข้าทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าด่านซ้าย แม่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะเมื่อวานนี้ก็เจอเรื่องเหลือเชื่อไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็เจอคนที่มาย้อนรอยตำนานนะฮะเมื่อตั้งแต่ปี 2562 นะครับ ใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นี่ต้องบอกว่า โอ้โหได้รู้ข้อมูลเลยนี่แล้วเมื่อสักครู่นี้ยังไม่มีสื่อมวลชนหรือ จะเป็นช่องยูทูบเบอร์หรือเป็นสื่อท้องถิ่นนะฮะที่มาเห็นภาพอย่างเมื่อกี้นี้แต่ว่าทั่วไทยนิวเราเนี่ยโอ้โหเห็นภาพด้วยแล้วสัมภาษณ์ด้วยเมื่อสักครู่นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะตัดต่อคลิปไปลง YouTube อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพื่อให้หลายคนเนี่ยนะฮะไม่มาดูไลฟ์สดยาวๆเนี่ยเข้าไปดูผ่านทางช่อง YouTube ของทั่วไทยนิว แล้ว YouTube ของทั่วไทยนิวนะฮะก็ดูฟรีไม่มีโฆษณานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะครับและเราก็ไม่ได้มาหาผลประโยชน์ แล้วนี่ฮะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะฮะ ขนน้ำดื่มนะฮะขึ้นรถกัน <laughs> สวัสดีครับ ภาพบรรยากาศนะฮะด้านหลังนี่ โอ้โห เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะหลายๆหน่วยเนี่ยก็มาช่วยกันฮะสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
โอ้เพิ่งเจอตัวจริง
โอ้เพิ่งเจอตัวจริง
ฟังตั้งแต่อยู่พะเยาเชียงรายเชียงแสนนู่นนะ
จริงเหรอ อยู่ที่ไหนป๋าอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ภูเรือนี่แหละ
อยู่ภูเรือ
เขา
แล้วเมื่อกี้เอาอะไรมาถวายหลวงตา
ก็แชร์อีกตั้ง5-6 กลุ่มนู่นนะ
โอ้เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยแล้ว
แชร์บอกบุญเพื่อนๆยุทธศิล
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรป๋า ยุทธ
ป์นามวง
โอ้โหอ้าวอยู่ภูเรือนะ
ครับ
เดี๋ยวใครผ่านมามาแวะกินน้ำกินข้าวที่บ้านป๋าได้นะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมขอน้ำแก้วเดียวพอ
ได้ครับ
แล้วนี่เอาอะไรมาถวายหลวงตา
น้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งโอ้สุดยอดนี่มันต้องอย่างนี้
ครับ
มาเดินไปถึงวังตะพุงกันเลยไหมวันนี้
ครับก็ถ้ารถไม่พอจะเอารถมาเสริมครับ
มาเลยดูเลยนะรถไม่พอเอารถกระบะมาเลยนะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากโอ้ข้างหลังรถเป็นไงบ้างฮะพี่แหม่มสวัสดีครับเหนื่อยไหมฮะ หน้าแดงเลยโอ้โห ไม่รู้หน้าแดงเพราะโดนผัวด่าหรือเปล่า
ด่าเรื่องอะไร
ด่าเรื่องอะไรแสดงว่าหน้าแดงเพราะโดนแดดนะเอานี่อาหารฮะขนมนมเนยเครื่องดื่มต่างๆฮะใครที่เพลียใครที่หิวโหยก็มานะครับใครที่หิวน้ำก็มา โอ้โหสุดยอดนะฮะ
ภูมิใจเลยเห็น
ภูมิใจกันเลยนะฮะ
มา
ครับพี่ ครับครับ เปิดดูทั่วไทยนิวเหรอปิดปากด้วยเดี๋ยวสารคัดหลั่งกระเด็นมาโดนผมเดี๋ยวโควิด20ก็ติดผมอีก
19
อ๋อ19เองเหรอยังไม่ถึง20เหรอ นี่เดินกันให้ถึงนู่นเลยนะจุดพักเลยนะวันนี้พักวัดไหนก็ไปอยู่ตรงนั้น แล้วเดี๋ยวช่วยยกน้ำยกอะไรด้วยนะถ้าเดินเฉยๆจะตีให้มือหักเลย
ยกมาตลอดแหละ
ยกมาตลอดเลยเดี๋ยวผมจะแอบดูเดี๋ยวถ้าไม่ยกนะโดนตีนะแม่
ยกมาแล้ว
ยกมาแล้วนะโอ้ โอ้นี่ฮะนำ ดอกไม้มาถวายนะฮะ โอ้โหนี่มีน้ำผึ้งด้วยโอ้สาธุฮะ แม่อ้าวพี่ยกขึ้นรถคันเหลืองเลยช่วยกันยกเลยพี่ยกลุกเลย อ้าวมีอาสาไปช่วยแล้วแม่ ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยอาสาก็ยกน้ำกันฮะว่าคนน้อยวันนี้คนมี10 กว่าคน สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ยกสองมือเลยครับยกสองมือประเคนเลยฮะ ยกเลยครับยกสองมือเลยยกสองมือเลยครับยกขึ้นเลยฮะ ยกขึ้นเลยครับกระเป๋าตังเอาไว้แม่กระเป๋าไว้ข้างหลังไม่ได้แม่กระเป๋าไว้ข้างหลังเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาบอกไม่ได้ไม่เชื่อผมอีก โอเคนั่นแหละนะไหมพอกระเป๋าตังเก็บท่านถึงจะให้พร ถือกระเป๋าตังกระเป๋าถือไม่ได้ เอาแมสปิดให้เด็กนะฮะ ยกสองมือเลยครับยกสองมือเลย ยกสองมือเลยครับยกสองมือเลยยกน้ำด้วยประเคนเอาหน้ากากอนามัยให้เด็กหน่อย หน้ากากอนามัยให้เด็กด้วย
เก็บไว้ครับ เอาสตางค์นะครับเก็บไว้ก่อน เอาไว้ข้างๆแล้วนั่งเลยพี่ เอาไว้ข้างๆนั่งเลย
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะ
จับไว้จับไว้นี่จับของไว้
ก็ถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ยอมประเคนของ อดเลยไม่ประเคนถ่ายรูปได้รูปไป
ไม่ประเคนไม่ได้บุญนะครับ
แหมเอาน้ำนะฮะเอาลังนกมาวาง
ตรงไหนเนี่ย
ฮะ
ที่พักตรงไหน
ปั๊มบางจากเนี่ย
ปั๊มบางจาก
ปั๊มบางจาก ก็นะฮะนี่ฮะมา เจอคนพิการนะครับ หลวงตาท่านก็ให้เอานมเอาขนมนะฮะเอาน้ำมาให้โอ้สาธุเลยครับ
ผ้าเย็น
อ้าวขนหมดไหมนะเอานมให้พี่เขาหน่อยนะเอานมมาให้อีกนะ อ้าวมีขนมไหมพี่กู้ภัยมีขนมมาให้พี่เขาหน่อย โอ้โหเนี่ยแหละเอาไปเลยขนมไปเลยนั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละเอาให้ไป โอ้เนี่ยเต็มไปเลยพี่เอาหาคนมาช่วยขนนะ คนพิการนะฮะแขนทั้งสองข้างนะครับ ก็ โอ้โหหลวงตาท่านให้เอานมเอาขนมเอาน้ำให้ ต้องบอกว่ามาสักครู่นี้ให้เยอะกว่าคนท้องอีกนะ โอ้แต่ไม่รู้จะขนกันหมดหรือเปล่า
นี่เสือร้ายเหรอเต็มขา
ฮะนี่ก็อีกประมาณ 400 เมตรนะฮะจะถึงปั๊มบางจาก ปั๊มบางจากเนี่ยเลยอำเภอภูเรือมาประมาณครึ่งกิโล นะครับเดี๋ยวก็จะแวะพักเท้ากันตรงนี้แล้วก็จะนิมนต์ท่านให้ ฉันน้ำนะครับที่นี่ พนมมือเลยครับยกสองมือเลยครับยกน้ำยกน้ำ ยกน้ำครับยกน้ำเอาไม่ยกน้ำ หน้ากากปิดด้วย นั่นแหละเอาปิดให้เด็กด้วยหน้ากากให้เด็กด้วย
นี่นะหยิบให้เด็กแล้วครับ หยิบให้เด็กแล้วนิดเดียว
เอาละสาธุ โอ้นี่ฮะมีทั้งเจลแอลกอฮอล์นะฮะมีหน้ากากอนามัยมาถวายโอ้เป็นบุญหนักหนานะฮะครอบครัวนี้ โอ้เอาอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะนี่น้ำขนมพวงมาลัยพร้อมนะฮะ โอ้นะฮะ สาธุครับสาธุเอาละนั่นแหละ อ้าว โอ้เอาใส่รถเข็นเลยครับเอาใส่รถเข็นเลย อนุโมทนานะฮะสาธุทุกท่านนะฮะที่มานั่งรอกราบไหว้ขอพรนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ ยกสองมือเลยครับยกเลย มีเยอะเอามือแตะไว้สองข้างเอามือสองข้างจับแตะไว้นั่นแหละอย่างนั้นแหละครับนี่แหละครับสาธุฮะแตะสองข้าง ประเคนทั้งสองมือนะฮะ ประเคนสองมือเลยครับยกได้ยกเลยครับถ้ายกไม่ได้ก็แตะไว้สองมือครับ โอ้นี่ฮะทั้งเครื่องดื่มนะฮะสปอนเซอร์น้ำดื่มนะครับแหมมีเครื่องสังฆทานมาอีกด้วย สาธุครับ ยกสองมือเลยครับยกสองมือเลยนี่นำน้ำวิตามินมาแล้วก็นมกันมาฮะครอบครัวนี้ อนุโมทนาสาธุนะครับ
วางน้ำวางไว้เก็บได้เลยครับ
เอาน้ำวิตามินใส่รถคันเหลืองให้หน่อยเดี๋ยวแช่ให้หลวงปู่ แหมกำลังจะหาน้ำวิตามินมาแช่ถวายหลวงตาท่านพอดีนะครับ มีคนมาถวายพอดี อนุโมทนาฮะปิดเลยฮะปิดด้วย นี่ฮะภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ แหมพี่น้องชาวอำเภอภูเรือนี่ นั่งรอกันนะฮะถวายสิ่งของกันตลอดเส้นทางนี่โอ้โหฮะนำเวชภัณฑ์มานะครับหมอมีทั้งยาต่างๆนี่เป็นชุดยาเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะมาแล้วนี่ภาพจากทั่วไทยนิวเรานี่ต้องบอกว่า ทีวีช่องไหนก็ไม่สวยเท่าภาพนี้นะนี่เดี๋ยวดูฮะ capture กันไว้เลยแชะไปแล้วนะฮะโอ้โหสวยงามจริงๆ เอานี่โอ้โหนำกล้วยหอมมาถวายกันอีก โอ้โหเหลือเชื่อ เอาคุณแม่ปิดหน้ากากด้วยเอาหน้ากากปิดปากด้วยนะเอาไว้ใต้คางไม่ได้ ปิดใต้ปากด้วยปิดปากด้วย
นั่งตัวตรงค่ะมองหน้าหลวงตาไว้ยกเลยค่ะ
ยกสองมือเลยครับยกสองมือเลย เราผ่านหน้า วัดศรีภูเรือนะฮะอยู่บริเวณทางเข้าวัดศรีภูเรือ
เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมครับอันนี้เมื่อวานนี้เจ้าอาวาสท่านก็ไปกราบหลวงตาอยู่
อ๋อ
ที่วัดผม เจ้าอาวาสท่านไปอยู่
วัดศรีภูเรือนะฮะมาเมื่อวานนี้ท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดศรีภูเรือก็ไป
ท่านมหาพระมหามุนี
กราบนมัสการนะครับหลวงตาบุญชื่นที่วัดโพสว่าง ต้องบอกว่า นะครับประชาชนชาวภูเรือนี่อ้าวจับสองมือเลยแม่นั่นแหละอ้าวถวายด้วยน้ำผึ้งโอ้ นะฮะ ไม่รู้ไปหามาจากไหนกัน
แก้ผมเต้นน้ำมัน
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางทั่วไทยนิวนะฮะ
บุญเยอะแล้วเนี่ยปอน ตามพระอริยเจ้า
อีกไม่กี่เมตรนะฮะก็จะถึงนะครับทาง เข้านะครับของข้างปั๊มนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะนิมนต์ท่านนะครับพักเท้าเพื่อฉันน้ำนะครับ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน พวงมาลัยถือค่ะไม่วางให้หลวงตาเหยียบค่ะถือไว้ค่ะ
ถือไว้นะครับพวงมาลัยถือไว้
ท่านรับภาพได้จากทั่วไทยนิวกับตั้มดำเพ่งนะคะยกของเสมออกไม่ต้องก้มหน้าค่ะแม่ยก
เดี๋ยวจะนิมนต์ท่านนะฮะพักอยู่ที่บริเวณสหกรณ์การเกษตรภูเรือนะฮะ
แล้วให้เตรียมตัว สาธุค่ะ
บริเวณข้างปั๊มบางจาก
โอ้ร้อนดีเลยตั้ม ร้อนเราไม่ได้เดินนานไม่ได้เดินแบบนี้
ซ้ายครับนิมนต์หลวงปู่ครับหลวงปู่นิมนต์ซ้ายครับวันนี้ อันนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นนะฮะบนพื้นที่ของสหกรณ์การเกษตรภูเรือนะฮะก็ ยกสองมือประเคนยกสองมือนั่นแหละประเคนพระสองมือ เดี๋ยวผมคงต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้นะฮะปิดเบรกกันไว้ที่ตรงนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ